คลิปนี้จะเป็น แรนดอม นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เอามาดู ค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกกับคุณว่าอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมาเจอตอนเช้า ตอนบ่าย ตอนเที่ยงก็อาจจะเป็นพลังงานของใครคนนั้น ในช่วงเวลานั้นๆก็ได้นะคะ เอามาดูกัน It would be best to break up with a bad person like me and make you feel happier than this. อืม เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้นะ ที่เลิกกับคนแย่ๆอย่างฉันไป และชีวิตเธออาจจะมีความสุขมากกว่านี้ ก็คือเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาแล้วคุณทุกข์ คุณมีแต่น้ำตา คุณมีแต่เสียใจ คุณไม่มีความสุข งั้นเลิกกับเขาไปเถอะ อารมณ์แบบยอมเป็นตัวร้ายก็ได้อะนะคะ แบบพ่อพระแม่พระ แบบฉันยอม ฉันยอมเป็นตัวร้ายเอง เธอไปเจอคนอื่นเถอะ เธอจะมีความสุขกว่านี้ ย้อนแย้งเหลือหลาย Tonight I see you in my dreams อืม ผลักไสเขา ไล่เขา เออ ให้เขาเลิกไปเถอะ แล้วไง คืนนี้ฉันจะฝันถึงเธอ อ้าว อะไรคะคุณ ย้อนแย้งนะ เราเนี่ย <laughs> เออ อะ ยังไงต่อ Don't cry my dear อืม จริงแหละนะคะ ตอนคุณกับเขาเนาะ มีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน หรือเคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย มันอาจจะมีทั้งวันที่น่ารัก วันที่ไม่น่ารัก และคุณเองอาจจะเสียน้ำตาให้กับเขามาก็เยอะ จนเขารู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาไม่มีความสุขนะ ก็เลยขึ้นมาเป็นประโยคแรกไง คือ คือเขาไม่อยากให้คุณเศร้าและเสียน้ำตา ฟังดูดีเนาะ อืม Do you still remember my voice? เธอ เธอยังจำเสียงของฉันได้ไหม นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้คุยกันนานแล้ว หรือไม่ได้คุยแบบที่ ที่ได้ยินเสียงกันนะคะ เอ่อ บ่อยมากนะ จนบางทีเขาก็คงรู้สึกว่าคุณยังคงจำเสียงเขาได้ไหมนะ แต่เสียงคุณนะอาจจะยังอยู่ในความทรงจำของเขาก็ได้นะคะ แล้วก็น่าจะคิดถึงเสียงคุณ Thank you very much for your patience. ขอบคุณนะ ที่อดทนเพื่อฉันมาโดยตลอด ไม่ถามคุณสักคำว่าอยากทนไหม แน่ค่ะ คือเขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เข้าใจยากเนาะ หรือไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่กับเขาได้ง่ายนักนะคะ อืม แต่คุณนะคะ คุณพยายามเข้าใจเขาเสมอ คุณอดทนเพื่อเขามาโดยตลอด เขารับรู้ได้นะคะ ถามไหมอะว่าคุณอยากทนหรือเปล่า ย้อนแย้งเหลือหลายอีกรอบ I don't want you to go out with anyone else. ฉันไม่ต้องการให้เธอออกไปไหน ออกไปกับใคร ก็จะไม่ย้อนแย้งได้ยังไงอะ ประโยคแรกผลักไส แต่พอจะไปจริง ไม่อยากให้ไปซะงั้น เออแปลกคน Your words of love always save me. คุณอาจจะเป็นกำลังใจให้เขามาโดยตลอดนะคะ อืม คุณอาจจะฉุดเขาด้วยในวันที่เขาแบบ dark หรือดิ่งเนาะนะคะ คุณอาจจะมีถ้อยคำดีๆคอยปกป้องความรู้สึกเขาตลอดเลย และขอใบนี้ใบสุดท้ายละกัน Don't walk away from me. อย่าเดินไปจากฉันนะ อือ ย้อนแย้งจริงๆด้วยล่ะ